สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิงลูกสาวหลา คนงามคนขยันเนาะจ้า มื้อนี้เขาสิซอยแม่ ปิดตากาเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะพี่โบ น้องโบค่ะ ใส่เบิ้งหันมาทางแม่เบิ้งกันนะ ป๊าดโถ อุ้ย อันนี้มันสายหยังนี่ลูก <laughs> สายหยังสายกางเกงสายมัดอันหัวกางเกงเตี่ย โอ้ยมันเป็นตาเล็ดตูนซาดแท้สูแล้วเบิ่งแหน่ ป๊าดมาเก่งแถผู้ใดมีลูกสาวขยันจังสี่ ภูมิใจเลยนี่ ซื้อน้องหยังจ้า น้องหยังจ้า โอ้ ไปยางแม่พาไปติปิดตากาให้มันแล้วมือนี่ โอ้ยคนงามคนขยัน โอ้ยดากก็มีแต่ขี้ตมพี่น้องเอ้ย ปิดตากาพี่น้องเบิ่งเขาเนี่ย เขาก็เป็นกกเป็นกอจอดกันเบิดแล้วพี่น้องจ้าน้ำก็มีค่ะ เขาก็งามอยู่แต่ว่าหางยานตั้งแต่เป็นเพียเด้อมือนี้เด้อ เขาก็งาม ได้ลูกสาวหล่ามาซอย ซอยแม่วันเสาร์อาทิตย์ก็ออกมาหน้าน้ำแม่อยากซอย อยู่บ้านก็มีแต่เล่นซื่อๆเพิ่นก็บ่อยากอยู่ค่ะ โอ้ยกางเกงก็ขี้พ่อกางเกงเอากางเกงขึ้นให้ลูกละคนงาม เมียมโอ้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  ไปไปไป เขาก็เขียวงามหลายพี่น้อง โอ้ยเป็นกกเป็นกออยู่ปหนึ่ง ไปดีๆลูกละ เอากางเกงขึ้นเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอากางเกงขึ้น โอ้โอ้ย ตาย โอ้ยทับกามันก็หักเบิดสันตัว ถึกใจ ถึกใจนางหลาย แม่พาปิดตากามือสุดท้ายแล้วพี่น้องจ๋า มา นี่ล่ะพี่น้องกล้าก็ได้เอาเสียมนี่ล่ะ เอาเสียม นี่ จอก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 เอาเลยพี่น้อง ไถบ่ได้ดอกมันรถเขามาไถบ่ได้ มันบ่เสียมกับไม้แล้ว ใส่ไม้ใส่เสียมพี่น้องเอ้ยผู้ใดกะเลงพ่อผู้ใดมันเดือน เก่าเหรอ สุดท้ายว่าสิเอาให้แล้วนี่เบิ่งมันสิแล้วบ่ โอ้ยเอากางเกงขึ้นนะลูกโอ้ยมัดดีๆสายหูดนะมัดเอา สาย ฮัดโอ้ย บ่แดดแห้งดอกพี่น้องแต่หังเอาย่านแต่ฝนตกล่ะ มันอันนี่หลาย โอ้ยหัวขนเจ้าของซะนะ ถึกใจนะ
มันเป็นน้ำคิว
ถืกใจคัก
ว่าเมื่อกี้
ถืกใจ เอากางเกงขึ้นแหน่ กางเกงก็บ่มีสาย โอ้ย แต่เหลือโตนสาด งามหลายพี่น้อง ข้าวแม่เขียวดี มีแต่นาดำ ดำได้หลายอยู่
แม่
จักประมาณ 15 ไร่นี่ล่ะปีนี้ ก็อดเอา อดทนเอาพี่น้อง คันสิหว่านหลายมันกะบ่ได้ผลแหม ได้มันก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันหังบ่ประทับใจ มื้อนี้ก็ ปีนี้ก็อดสมอดสา เห็นน้ำดีก็เลยดำพี่น้อง ก็ขอฝากไว้เด้อพี่น้องชาวไร่ชาวนา ผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ไกล ผู้อยู่ต่างประเทศ ผู้อยู่ต่างจังหวัดก็ดี พี่น้องเฮาก็ดี กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อ ผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ อุ้ย แต่แม่นเพิ่นมีความสุขเนาะ เออ เสียงหัวเราะสองคนกับลูกนี่ล่ะพี่น้อง ให้กำลังแรงใจเจ้าของกับกำลังแรงใจกับพี่น้องล่ะ ให้สู้ต่อไปเด้อ ผู้เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางไกลทางไกลก็ดี สู้ๆ อดทน ให้กำลังใจสู่คนนั่นล่ะ ขอฝากไว้เด้อ คลิปนี้ก็ได้ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่เก่งแหน่ ช่องหมอลำอยู่นา เอา เป็นหยังน้อนี่เนาะ โอ้ย เอา ขอบคุณพี่น้องแน่ลูกหลา ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า โอ้ย นางก็ได้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง ฝากคิดฮอดคิดถึงเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ หวัดดีจ้า